เอาละครับก็ขอกลับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวแต่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมพีทพีใน เกม Attack on Titan นี่ เราเลือกเป็น อันนี้เลวาย เอเรน มิคาซะ ซาชาเราเล่นเป็นเอเรน ไปเริ่มกันเลย แบบลงมอดด้วยนะเอจะไฟเซ่ เพลงไม่ต้องกูร้องเองสดเลย ก็มาเลยครับ เหมือนเหรอครับ ไหนไททันวะ
เรื่องอะไรพวกนี้
ยูฮู ยูฮูไอไททันวิปริต ไอไททันวิปริตข้างหน้าน่ะ ไต่ขึ้นกำแพงไประวัง
ลืมเลยนี่หว่าวันนี้ว่าจะไปซื้อนาฬิกานี่หว่า
ฮึบแปลงร่างเป็นไททัน โอ้ เข้ามาเซ่ตึงตึงไม่กลัวหรอกเฮ้ย
139
อีนี่นะ ลุกขึ้นมาเซ่
เดี๋ยวไปพรุ่งนี้นะไปหาแม่ด้วยนะ
ไอ้เจ้า
ใช่ป่ะ
ตุ๊โต หวังว่ามันคงจะตายนะไม่นะมันไม่ตาย แต่เราก็ไม่กลัวมันเพราะมันเป็นไททัน วิปริต อะไรนะเราต้องกลัวมันแล้วแหละมันเป็นไททันวิปริตเลยนะอย่างนี้แหละ ที่จะต้องกลัวเพราะว่า มันคือไททัน
หาแม่แป๊บเดียว
เพราะว่ามันเป็นไททันวิปริตยังไงล่ะ ก็เลยต้องกลัวมัน
ผ้าคีริ้ว กางเกงสีฟ้านั่นน่ะ
เป็นยังไงล่ะไอ้เจ้าโง่ เอานี่ไปกินซะ อี
นี่แหละ
ข้ามีพลัง เหนือธรรมชาตินะ เกินจะบรรยาย โอ้ เข้ามาสิ ลุกขึ้นสิ
กูไม่เล่นกูไม่เล่น
เจ้าไททันหน้าโง่ กระโดดกระทืบตึง กลับร่างเป็นคน แก๊สกำลังจะหมดแล้ว
ฝามาพาดที่หน้าต่างแล้ว นอนตรงนี้นะจริงๆไง เออไปเลยครับ
เจอกูแน่
ที่บอกว่าคุณ ที่เราไปกัน
เรียบร้อย มีที่เติมแก๊สไหมแก๊สผมหมดอะ ต้องมีที่เติมแก๊สนั่นแหละตรงนั้นไง
ไม่ใช่เราก็เห็นว่า
ไม่นะแก๊สหมดแล้ว
กันทั้งนั้นนะ
ไรอีฉี มันก็จะไวขึ้น10 เท่า พลังนี้ไงล่ะที่มันทำให้ไว ปุ๊บ เติมแก๊สมาแล้ว จิ เสร็จกูแน่ โอ้ เฮ้ยมีตัวเล็กมากด้วย เอามาได้ท่านกี่เมตรน่ะ กดใจเลย มึง เละ เฮ้ยอย่าไปแปลงร่างเป็นคนตรงนั้นสิ ถึงแม้มันจะตัวเล็กแต่มันบลูทูธนะ
หนังมันไวหรือเปล่า มันเพิ่มความเร็วมันเปล่าเสียงมันถึงได้เป็นแบบนั้น
เพิ่มความเร็ว เพิ่มสปีด ปั๊บ แล้วก็ไปฟันขาล่วงแล้ว ก็มาใส่มาใส่ อยากรู้เหมือนกันว่าไททันตัวเตี้ยเองจะทำอะไรก็ได้
โอ้ย
เพิ่มพลัง เฮ้ยฟันไม่โดนสักทีเลยมึงก็เข้ามาให้กูฟันหน่อยดิ
ทางมันเป็นยังไงลูกทางมัน
เจอกูแน่ อีไททันวิปาเลตมึง
บ้านมันอยู่ติดถนน แต่ก่อนไป ถนนไอ้นั่นอยู่ถนนมันชำรุดอยู่
ไม่นะ ต่อยมันไม่โดนเพราะมันตัวเตี้ยเกินไป
ต้องกลับเอามาให้บ่ายว่า
ถึงกับนั่งเลยเหรอ ระวังมันกำลังมาโห เงี้ยแน่ แต่สุดท้ายก็เสร็จเรา
ไม่เอาเดี๋ยวปู
ก็ไม่ต้องใช้
รองเท้าปูก็ไม่เป็นไรแล้วถ้าปูยังตากอยู่ข้างนอกเลย
อะไรเลย เป็นคน โอ้ไอไททันตัวนี้มันเร็วเหมือนกันนั่นนี่ แล้วแต่เราคงจะเสร็จ
ไม่มีรองเท้าหนูอยู่บนชั้นรองเท้าข้างนอกอยู่ในถุง
ตรงนี้ก็มีที่เติมแก๊ส แต่กูก็ไม่กลัวเหมือนกันก็เข้ามาสิ ฉันจะฆ่าแกจะฆ่าแก
เดี๋ยวรีบจะเข้าแล้วไก่ไง
ไม่ให้เหลือแม้สักตัว ฮ่า ฮ่า ฮ่าจี ฮ่า
ปูไปข้างไหนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซักแล้ว
อีไททันงู
ว่าไงไหวมีเยี่ยว
มึงอีกตัวหนึ่ง
ทุกคืน
ทุกคนกระโดดสูง
มึงก็นอนเบียดกูเหลือเกินกระแทกกระแทกกระแทก
ดึง
กระแทกก็ให้แม่งนอนกลางสุดท้ายกูมานอนที่มัน
พลังหมดแล้วงั้นเหรอ
สุดท้ายไปเยี่ยวที่กูอีก มีการพอมันตื่นมาว่าอะไรบ้างมะนอนเยี่ยวว่าเลยสิค่ะโทษกูนอนเยี่ยวเลย
ไม่ เป็นยังไงล่ะ
กูละ
ไหลไปเลยบ๊ายบาย ไหลติดไปเลย โอเค แต่ท่านที่นี่มันเยอะจริงๆเลย
บอกน้องมี่ใครนอนที่มามี่บอกไหวนอน บอกว่าน้องมี่แล้วใครนอนเยี่ยว
ปิ้ว
ไอ้ไหว ไหวบอกเปล่ามา มึงแหละ มึง ฮันนานแหละ ฮันนาน ฮันนานบอกมานอนเยี่ยว
ระวังนะมันจะโผล่หัวเข้ามา
ฮันนานจะมาพูดมานอนเยี่ยวได้ไง
เยอะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
มึงนอนเยี่ยว
เป็นไงล่ะ
หนูแหละ
นั่งลงไปเลย
หนู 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 หนู
ข้าเก่งเกิน การที่จะไต่ขึ้นมาบนกำแพงนี่มันยากจริงๆแต่ไม่เป็นไรโอ้กูจะแปลงร่างเป็นไททันแล้วไปต่อยหน้าพวกมึงยังไงล่ะ
หนูเลย น้องนั่นแหละ น้องนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
น้องนั่นแหละ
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 ก็น้องนั่นแหละ
โดนต่อยไททอย
พี่นั่นแหละ
เรียบร้อยแตกแล้วก็กระโดดซ้ำ
วันไหน
พึ่ง
ปูที่ไหนกัน
แล้วกูก็แปลงร่างกลับกลายเป็นคน
แต่สถานการณ์โควิดไง
ไม่นะ พวกเราต้องเร็วให้มันมากกว่านี้เร็วให้มากกว่านี้
มีหมอนเหรอ
เฮ้ยงั้นเราต้องปีนขึ้นไปให้ทันมาก
ไอ้คนลูกกับคนโตเหรอ รุ่นมึงเหรอ ไปไหน ไปเที่ยวไปกับป๋าสองคนแล้วตอนนี้มันทำอะไร ฮะ
แกตายซะเถอะ
โอ่งฟังไม่สัก
มึงไม่มีวันรอดแน่นอนเลย
อยากหนีติ๊บมันไปเล้าไก่
อย่าพลังหมดนะมึง
ติ๊บมันไปเล้าไก่
แอบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพลังหมดเป็นไงล่ะ
นอนเนี่ย
เห็นไหมพอกูพลังหมดปุ๊บมึงลุก
อะไรนะ
มึงนะมึงฉลาดจริงๆเลย นี่ไงล่ะแต่กูฉลาด
ทำไมผ้านี้พับหรือยังเนี่ยมันกระจุกอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวนอนทำที่นอนให้ดีนะป๋าจะนอนนะ
ยูฮูเราจะขึ้นไปบนนี้ ก็เข้ามาสิไม่เคยกลัวหรอกเกรงใจหรอกนะ
เขาเป็น
แกจะต้องเจอท่าไม่ตายท่าน
เขาจะดี
ตึง ไปเถอะ ตึงตึง ไอคนตรงนั้นอ่ะโอ้ยไททันน่าเกลียดน่ากลัวข้ามาลงหมดเองแหละหมดของข้าคือไททันเอเลนแปลงร่างมาร่างไฟ พลังไททันจะหมด
เครื่องเข้าบ้านน่ะเดี๋ยวพอฝนตกดิไม่ออกไปเก็บหรอก
พลังไททันหมด ตายเถอะ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่นอน
ดูดิเนี่ย
นี่นะ เฮ้ยพลังหมดแล้ว ไม่นะแก๊สหมดไม่เป็นไร แม้แต่แก๊สหมดข้าก็ไม่หวั่นเพราะข้าวิ่งเร็วยอ
ไฟแม่งหมดบ้าน2-3 ดวง
ยิ้มเปิดไฟมัวไหม
เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ฆ่าไททันได้13 ตัว บ๊ายบาย เดี๋ยวจะแถมไลค์ให้ เพื่อไม่มีพลังเหลืออิชิ ทำไปเติมแก๊สก่อน อิชเติมแก๊สมาแล้ว กูไม่ได้อยากจะขึ้นมาตรงนี้เป็นไงล่ะ ถ้าขึ้นมาแล้วนะก็จะปีนขึ้นไปเลย สิ่งที่จะแถมนั่นก็คือ แล้วก็แปลงร่างเป็นไททัน แล้วกูก็จะต่อยมึงที่อยู่ตรงนั้น ตายซะเถอะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน EP หน้านะ เฮ้ยนี่นะ